บ่อวินลิขิตราษฎร์บำรุงครับกับผมนายณัฐวุฒิชาลี วันนี้นะครับได้รู้สึกเป็นเกียรติบาลและการกู้ชีพเบื้องต้น Basic First Aid and CPR Course นะครับ ซึ่งวันนี้ 66 ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเรียนเชิญ
บ้านบ่อวินลิขิตราษฎร์บำรุง พนักงานบริษัท จีเจสตีล จำกัดมหาชน แล้วก็คณะครูนักเรียนทุกคนนะครับ
บุคคล และธุรการ คณะผู้บริหาร บริษัท จีเจ สตีล จำกัดมหาชน
ร่วมมือกับทางศีลธรรมสมาคมบ้านบึงนะครับจุดบ่อวิน แล้วก็โรงเรียนบ้านบ่อวิน
ดี ที่ทางบริษัท GJS Steel มหาชนจำกัด
พร้อมที่จะได้รับความรู้และความสนุกสนานหรือยังครับ
พูดดังๆประเมินสถานการณ์ ไม่ใช่ปากลงไม่ใช่ปากใช้มืออย่างเดียว มือชี้ปากย้ำท่องดังๆไม่เปียกน้ำจำได้ไหม เอาอีกหนึ่งรอบกางแขนไว้
โดยสารขนส่งสิ่งของนะครับ ต้องใช้เสื้อชูชีพตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะต่างจากลักษณะแรก ตัวนี้จะเป็นเสื้อชูชีพสำหรับจับมาให้เหมือนเพื่อน ดึงมาให้เหมือนเพื่อน ดึงมาให้เหมือนเพื่อน
จังหวะหนึ่งสองสาม อย่างนี้นะเราต้องตึงแบบนี้ เราแข็งแรงดีนะคุณครูเราถ่ายรูปอยู่นะสถานการณ์ปลอดภัย จำได้หรือยัง จำได้มาด้วย จำได้ไหม พูดเองหนึ่งครั้งจำได้ไหมครับ ใจเดียว30 วินาที